สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ พบกับเรานะคะ ช่องพังฟ้าใส Family นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะ ตอนนี้พ่อควานแม่ควานก็นำอาหารไปให้น้องช้างนะคะ นี่ค่ะ รถพ่อควานเสียนะคะ วันนี้ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกันนะคะ ก็ตอนนี้นะคะรถก็ได้ลงดินอีกแล้วนะคะเป็นวันที่3แล้วนะคะ ที่โดยรอบของที่นี่นะคะ ค่ะ ป่าก็มีแต่ป่าไผ่นะคะ นี่ค่ะ เรามาด้วยรถคันนี้นะคะ วันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเนี่ย
แล้วเราก็จะไปเอาช้างกันนะครับ
มาด้วยรถคันนี้ค่ะวันนี้ พ่อควานลืมดับรถค่ะ
ดับรถ
ในรถคันนี้นะคะรถคู่ใจของเราค่ะ รถกระบะของพ่อควานเสียนะคะน้องรุ่งทำเสียค่ะ ไม่มีไฟ น้ำมันเกียร์ก็หมดค่ะเลยต้องจอดไว้นะคะ
น้ำมันคลัตช์น้ำมันคลัตช์
น้ำมันคลัตช์ค่ะพ่อควานบอกว่าน้ำมันคลัตช์นะคะ พาไปดูน้องๆกันนะคะ โอ้ เนี่ยค่ะป่าที่น้องๆพ่อควานเอามาผูกไว้นะคะ อยู่กันตรงนี้เอง ไหนพากันอยู่ไหนเอ่ยเด็กๆ ออกมาแล้วนะคะ เห็นแม่แล้วค่ะ นี่นะคะ มาแล้วค่ะออกมาแล้ว มาแล้วนะคะตัวเล็กของเรา โดดกันใหญ่เลยค่ะเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวค่ะลูกเดี๋ยวค่ะ เราพ่อถอดโซ่ก่อนค่ะแป๊บนึงลูกแป๊บนึง แป๊บนึงนะคะเราแป๊บนึงลูก รอพ่อก่อนลูกรอพ่อก่อน เอานิ่งเอานิ่ง รอก่อนลูกรอก่อนเดี๋ยวรอพ่อก่อน ฟ้ารอพ่อก่อนลูก หนูรุ่งรอพ่อก่อน รอก่อนลูกรอก่อนนะ รอก่อนลูกรอก่อนรอพ่อก่อนนะคะ รอพ่อก่อนนะคะรอพ่อก่อนลูก อากาศร้อนมากเลยนะคะวันนี้ น่าจะเริ่มเข้าฤดูร้อนแล้วนะคะ รู้สึกว่าร้อนเลย รอพ่อก่อน
เอาเนี่ยเดิน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนค่ะเด็กๆเดี๋ยวก่อน เอานิ่งนิ่ง เอานิ่งก่อนนิ่งก่อน จะไปอย่างเดียวเลยค่ะ เดี๋ยวลูกรอพ่อก่อนค่ะ กินยาก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนลูก ดูน้องรุ่ง น้องรุ่งของเราจับ โอ้ยเป็นไรเหรอลูกคิดถึงแม่เหรอไหนน้องรุ่งโอ้ยโอ้ยทำอะไรคะน้องรุ่งขา ไหนทำอะไรอุ้ยอุ้ยทำอะไรลูก น้องรุ่งจุ๊บคุณแม่ด้วยเมื่อกี้ค่ะ จุ๊บพี่พอใจ น้องรุ่งจุ๊บคุณแม่จุ๊บจุ๊บจุ๊บคุณแม่จุ๊บจุ๊บคุณแม่ จุ๊บคุณแม่ เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำกันนะคะเอากินให้หมดก่อนนะลูก กินหญ้าให้หมดก่อนเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำกัน ไหนน้องรุ่งของเราเนี่ย น้องรุ่งอ้าวน้องรุ่งทำอะไรคะ อยากเล่นกับพ่อเหรอลูก พี่พอใจสวัสดีหน่อยค่ะเร็วลูกเร็ว
สวัสดีค่ะสวยเร็วสวัสดีค่ะสวย
พี่พอใจสวัสดีค่ะหน่อยเร็วลูกเร็ว
สวัสดีค่ะสวยเร็ว สวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นั่งลงนั่งลง นั่งลง เดี๋ยวนี้ นั่งลง
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีแม่แม่พ่อ FC ทุกท่านเลยค่ะ ขอบคุณที่เมตตาน้องรุ่งฟ้านะคะ และครอบครัวนะคะ ส่วนน้องรุ่งฟ้ายังไม่เข้าโรงเรียนนะคะ ก็จะไม่เรียบร้อยเหมือนพี่พอใจนะคะ
มามามา
ขอบคุณแม่ๆทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ และมาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเรานะคะ ขอบคุณที่เมตตาน้องรุ่งฟ้าและครอบครัวนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ